Gaga, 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 Lady Gaga.
โอ้โทษทีนะครับ มัน
Lady Gaga in disguise.
นี่ วันนี้เรามาเล่นกับด่านบอสกันนะครับ
In a bunny suit.
นี่
That seems appropriate.
Ba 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 poker face, gaga gaga face. Mom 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 mom.
เรามาดู บอสกัน
Lady Gaga is here.
ว่าบอสอยู่ตรงไหน
Lady Gaga over here. Oh my god, Lady Gaga, what are you wearing?
เออบอสอยู่ไหนวะ เฮ้ย บอสอยู่ไหน
What the hell is Lady Gaga wearing?
ไอ้บอสเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวดี เอือ
I can't understand you.
โทษทีนะครับ เล่นไม่ค่อยเก่ง ขอขอคุยกับเพื่อนแป๊บนึงนะครับ
Lady Gaga is
คุณ เอส พี วาย คุณ เอส พี วาย สวัสดี
This Gaga is so is Gaga.
So drunk.
สวัสดีคุณ เอส พี วาย
Drunk Gaga.
Oh my goodness, Thais are invading. No shit. Shit, the Thais.
สวัสดี
Gaga Gaga poker face, Gaga Gaga face.
เดี๋ยวเราเป็นส ไนป์แป๊บนึง เดี๋ยวถูกแบนละ
แบนแบบนี้มันแบนไม่เข้าหรอก
โอเคนะครับ เราเป็นวิญญาณอยู่ โอ้ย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  โอ้ย
Oh, this one my backstep all the way.
โห นี่ครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเออเออแบบนี้นี่แหละ โอเคนะครับ เดี๋ยวเริ่มมาใหม่ ขอตัดแป๊บ